ครับสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพพ่อกับพ่อใหญ่สีน้ำอีก ตอนนี้พ่อกันในห้องบันทึกเสียงนี่ กำลังบันทึกเสียงอยู่ครับลูกหลานเหลนเพิ่นก็มาถ่ายเอา เอาสิไปออกรายการนี้ยังแล้วอันนี้ก็แล้วแต่ไผแต่มันนะครับ ถ่ายได้ก็ถ่ายไปรถ ให้พี่น้องฟัง อันเดียวกันนะเว้าคือกันนะ ออกสถานีวิทยุออก YouTube ออกหยังก็แล้วแต่มันมีหลายสองทางเดียวนี่ครับ แนะนำก็ดี ถึงช่วงครับเนื้อหาสาระของมันนี่ก็ เพิ่นบอกว่า คัน นี่ อิหยังก็สร้างคนเฮานี่ สิชั่วสิดีนี่มันอยู่ที่ใจ เพิ่นว่า เออแล้วก็อยู่ที่คนเฮาสินำคนไปนำ เฮาสินำคนคนดีหรือคนบ่ดี เพิ่นว่าอย่าไปติดตามคนของคนทองยิงเด้ เออ มันสิตดใส่เจ้าดังวือปึงเหม็นเพิ่นว่า เออ เพิ่นว่าไว้แม่นอีหลีเด้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นกล่าวไว้ว่า เกิดเป็นคนมาแล้วนี่เด้เพิ่นว่า ให้คิดเห็นบุญคุณของคน ผู้มีพระคุณนี่อย่าลืมแต่แท้ โดยเฉพาะพ่อแม่นี่ พ่อแม่นี่ลืมบ่ได้เด้บุญคุณเพิ่นใหญ่หลวง แล้วก็ครูบาอาจารย์ ให้ระลึกอยู่เสมอ พ่อแม่เลี้ยงเฮามาตั้งแต่ตีนทอฝาหอยเพิ่น เพื่อเฮาสิใหญ่ขึ้นมาส่ำนี้ เอ่ออย่าลืมบุญคุณเพิ่น ยามเพิ่นหาเลี้ยงเฮาเพิ่นก็แข็งแรงอยู่ว่าเวลาเพิ่นเฒ่าแก่มาแล้วก็ร่างกายก็ทรุดก็โทรม ไปครับมาใส่ก็ลำบาก เดินเหินก็ยาก ทั้งเทื่อก็ฉี่ก็เหี่ยวใส่ส่งใส่เสื้อเฮาต้องเมียนแต่งเช็ดแต่งถูให้เพิ่น เอ่อตอบแทนคุณเพิ่นผู้ใดเฮ็ดได้ก็เจริญเจริญครับ อาจจะเป็นลูกที่ดีนั่นให้รักษาไว้หาขอหนึ่ง พ่อแม่เลี้ยงให้แล้วให้เลี้ยงเพิ่นแทนคุณ สองให้อุดหนุนการงานซอยมือของท่าน สามให้ดำรงไว้วงตระกูลพ่อแม่เด้อ สี่ประพฤติที่แท้ๆควรให้สืบมูล ห้าทำบุญหาปัญหาเพิ่นมรณะแล้ว อันนี้แหละครับเป็นดวงแก้วประจำใจลูกมิงเด้ สิ่งเหล่านี้มีแท้แต่ดีครับเพิ่นว่า เฮ็ดนำโลดเฮ็ดนำพ่อนำแม่บุญคุณ ครูบาอาจารย์คือกัน เพิ่นให้ความรู้ให้กอไก่ตัวนึงก็ถือว่าเพิ่นเป็นครู คุณครูบาอาจารย์เนี่ยผู้ใดลืมคุณครับ ครูบาผู้สอนสั่ง บาปแลนต้องผ้าให้จุ่มๆเลย เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นเฮ็ดหยังก็บ่เกิน หาก็บ่พอได้ หาก็บ่พอรวย มีแต่ฮ้อนมีแต่ฮ้นเด้คันคุณบ่จักบุญคุณครูบาอาจารย์ เพิ่นบอกให้ ตอบแทนคุณ อย่าเป็นคน ได้ไม่ละลืมเก่า ได้เต่าแล้วลืมหมาบ่แม่นแนว ได้ปลาแล้วลืมแห ได้แพแล้วลืมผ้าบ่แม่นแนวนี่ ได้หน้าแล้วลืมหลัง เพิ่นว่ามันบ่ดี ลางคนได้อยู่วังก็ลืมครับเถียงนาน้อย หาลางคนได้กินลาบกินก้อยแล้วมันลืมแก้วแพ้วผัก ลางคนได้กินผ้าเงินผ้าคำ ลืมครับ กับเบียนห้างบ่แม่นแนว บางเทื่อได้ขี่ช้างกางฮ่มเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนา ผู้ขี่ควายค้อนกาเพิ่นยังบอกอยู่นั่นเด้ จำไว้ให้จักบุญคุณคนเจริญโลดผู้ใดก็ได้ ครับผม